คำเตือนนะคะ การแกะพระมีความเสี่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ ดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้ดาจะมานำเสนอการแกะพระนะคะ ออกจากกรอบทอง ปิดตาจัมโบ้2นะคะ มูลค่าหลักแสนนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มีดนะคะ ก็คือเราะทองออกก่อน อันนี้นะคะที่ดาองค์นี้นะคะ ดาเช่ามาและดาตัดสินใจแกะ เพราะว่าพลาสติกค่อนข้างที่จะมัวมากนะคะ มัวเลยแหละ ก็เลยทำให้การมองเห็นพระไม่ค่อยชัด เพราะว่าผงเก่าด้านในของพระนะคะ เขาหลุดออกมานี่นะคะ เราก็จะเริ่มแงะทองออกนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าทองมีโอกาสฉีกขาดได้ อันนี้ทองค่อนข้างที่จะหนานะคะ เพราะว่าเป็นเลี่ยมขัดเงา ได้แล้วนะคะ ได้แผ่นทองด้านหลังออกมาแล้ว แล้วเราก็จะต้องทำการ เอาพระออกมาจากทองนะคะ และส่วนใหญ่ด้านข้างเนี่ย คือเขาก็จะเลี่ยม เขาจะดามเทียนเอาไว้ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า เพราะว่าเจ้าของนะคะ บอกว่าองค์เนี้ยเลี่ยมมานะคะ ราวๆนะคะ 30 ปี โอ้โห ค่อนข้างที่จะแน่นมากนะคะ ดามเทียนมาข้างๆค่อนข้างเยอะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราต้องทำการลนไฟก็ได้นะคะ ลนไฟก็จะช่วยได้ดาจะไม่ใช้เป็นปืนนะคะ เพราะดามองว่าการใช้เป็นปืนเนี่ย การใช้เป็นปืนมันจะไฟแรงเกินไปนะคะ ดาชอบใช้เป็นไฟแช็กมากกว่า เพราะเรากะได้ ก็ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าพระหลวงปู่โต๊ะมีมูลค่าแล้วนะคะ ที่ดาชอบแกะเองก็เพราะว่า แตกในมือเราดีกว่าไปแตกในมือคนอื่น <laughs> เดี๋ยวมาแกะเลย เทียนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ยังเอาพระออกมาจากกรอบทองไม่ได้ ค่อยๆ เทียนเขาดามข้าง โอ้ เทียนเขาดามข้างมาค่อนข้างที่จะหนามากเลย ใช้ไฟลนช่วยได้นะคะ ช่วยได้ ให้มันออกมาได้ด้านหนึ่งก็คือจะหลุดออกมาแล้วแหละ น่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขูดเทียนออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มที่จะแกะพลาสติกกัน ชูแวบ แกะเทียนก่อนนะคะ เพราะว่าพระยุคโบราณเนี่ยเขาก็จะใส่เทียนค่อนข้างเยอะนะ ขูดเทียนออกก่อนนะคะ ให้หมดนะคะ ถ้าอย่างนั้นเวลาเราลนไฟ เวลาเราเอาพลาสติกออกเนี่ย จะมีเทียนอาจจะไหลเข้าไปโดนเนื้อพระได้ ถ้างั้นเราต้องเอาเทียนออกให้หมดนะคะ อันนี้ดาก็มาแกะให้ดูกันสดๆเลยนะ จะลุ่งจะล่วงมาติดตามดูกัน อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากนะคะ มีไฟแช็ก มีครีมนะคะ แล้วก็มีมีดนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ดาว่าดาเริ่มเอาเทียนออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันในการแกะนะคะ ค่อยๆลนนะคะ เปิดให้อากาศเข้าไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่าพระเนี่ยเขาเลี่ยมมาค่อนข้าง พระเนี่ยเขาเลี่ยมมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะ เราต้องเปิดให้อากาศเข้าไปก่อน อันดับแรก เพราะว่าเป็นพระเนื้อผงนะคะ แต่การเลี่ยมอันนี้ก็คือไม่ได้เลี่ยมหนามาก แต่ถ้าเป็นโบราณจริงๆคือจะเลี่ยมหนาเลยนะคะ หนาแบบนั้นจะแกะยากมาก ก่อนแกะเนี่ยต้องเช็คดูนะคะว่ามีน้ำยาพลาสติกไหม แกะได้ไหม ติดกาวมาไหม อันนี้สำคัญนะคะ ต้องดูก่อนเนาะ เพราะว่าพระเนื้อผงนะคะ ถ้ากระท้อนนิดนึงราคาหายค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ออก นี่นะคะ อากาศก็จะเข้าไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ พระไม่ผ่านการใช้เนี่ย พอแกะปุ๊บกลิ่นจะหอมออกมาเลยนะคะ เป็นกลิ่นมวลสาร เป็นกลิ่นน้ำอบอะไรแบบนี้นะคะ เป็นกลิ่นเอกลักษณ์เลยอะ และเราก็จะค่อยๆไล่นะคะ ไล่เปิดขึ้นไป แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราเปิดได้เนี่ย ช่วงแรกเปิดได้ปุ๊บก็จะง่ายแล้ว เราก็ค่อยๆใจเย็นๆไล่เปิดขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ดาดูทะลุจากพลาสติกเนี่ย ดาเชื่อว่าพระองค์นี้มีคราบตังอิ๋วด้วย แต่เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไง องค์นี้เป็นคุณป้านะคะ อายุประมาณเกือบ80นะคะ หลานเขาส่งรูปมาให้ดาชมทางไลน์แล้วก็นัดเจอกัน คุณป้าน่ารักมาก ถ้าใช้เป็นปืนเนี่ย ดามองว่าไฟจะค่อนข้างที่จะแรงไปนะคะ ใช้เป็นไฟแช็กดีกว่า องค์นี้สำหรับดานะคะ ถือว่าแกะไม่ยากมาก เพราะว่าพลาสติกไม่หนา ถ้าหนาเนี่ยจะแกะยากมาก ก่อนตัดสินใจแกะ ต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าพระองค์นั้นสามารถแกะได้ไหม เลี่ยมมาชิดเกินไปหรือเปล่า พระองค์นี้ดาคาดการณ์ว่าน่าจะสภาพสวยเลยนะคะ เพราะว่าพระไม่ผ่านการใช้เลย ก็คือเลี่ยมกันน้ำมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ถามว่าเคยแกะแล้วกระเทาะไหม เคยนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้าใครบอกไม่เคยนี่อย่าไปเชื่อนะคะ การแกะพระมีความเสี่ยงกระเทาะนิดกระเทาะหน่อย โอ้โห เรื่องธรรมดาค่ะ แต่อย่างน้อยคนที่ทำกระเทาะก็คือเรานั่นเอง มาครึ่งทางแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้ว เห็นไหม อีกนิดนึงก็น่าจะหลุดออกมาได้แล้วค่ะ อีกนิดนะคะ ก็จะหลุดแล้ว ดาเปลี่ยนไฟแช็ก อ่ะดาว่าน่าจะได้แล้วล่ะ นี่นะคะเต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้นเรียบร้อยดีนะคะ ไม่มี กระเทาะแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะเรียบร้อยดีเลยพระสวยมาก บอกเลยว่าเดิมๆสุดๆนะคะเห็นไหมเอ่ย จัมโบ้เนี่ยเราก็อย่างที่ดาบอกนิ้วมือนิ้วเท้าต้องคมชัดเม็ดพระศกชัดหู มี1เม็ด นะคะ และดูด้านหลังกัน หูด้านหลังสวยมากสวยมากนะคะ เรียบร้อยไม่มีกระเทาะเลยนะ ถือว่าการแกะครั้งนี้ รุร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แต่การแกะครั้งนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีแตกไม่มีกระเทาะแต่อย่างใดนะคะก็ถือว่าโชคดีไปนะคะพี่ๆท่านใดนะคะมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะอย่าลืมคิดถึงดานะคะเพียงส่งรูปมาชมคร่าวๆได้เลยค่ะทาง Line @dmdm นะคะ ส่งรูปมาดาดูแท้นะเจอกันหรือจะส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะโทรคุยรับพระโอนเงินให้ได้รับเงินเหมือนกันนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ให้ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะและอย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าดาจะไปทำคอนเทนต์ดีๆที่ไหนไปเช่าพระอะไรนะคะเพียงกด Subscribe ท่านจะได้ดูคลิปก่อนใครนะคะโอเควันนี้ดาก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ